ก็กลับมาต่อกับการติดตามคู่จิ้นสุดฮอตระหว่างอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มหล่อพี่แน็กชาลีและสาวจีนคนสวยน้องขุยอันที่ต้องบอกเลยว่ามีโมเมนต์ฟินจิกหมอนของเขาสองคนให้ได้เห็นตลอดเหมือนจะเงียบๆแต่ก็แอบหวานมากนะคะวันนี้แอดก็แวะเวียนมาเติมกาวให้ชาวด้อมสักนิดหนึ่งที่แฟนๆก็จับสังเกตได้ว่าช่วงนี้พี่เน็กแอบแวะเวียนมาจีบน้องขุยอันอีกแล้วซึ่งอันแรกนี้น่าจะเป็นการแอบจีบแบบอ้อมๆที่ชาวด้อมมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าพี่เน็กคุณกำลังจีบน้องขุยอันอยู่นะคะที่ในโพสต์ของชิงเหอคลิปเต้น cover เพลงไอหมอนั่นขุยอันก็พิมพ์แซวชิงเหอว่าใครๆหลังจากนั้นพี่เน็กก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใครที่ด้านพี่แจนิต้าเห็นดังนั้นก็อดไม่ได้เลยเข้ามาคอมเมนต์แท็กชิงเหอแล้วบอกว่าคุณรีบหายป่วยแล้วมาบอกพวกเขาว่าช่องของคุณไม่ใช่พื้นที่จีบกันณจุดนี้ต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบมากค่ะท่านผู้ชมขนาดพี่แจนยังแซวแล้วชาวด้อมจะเหลือเหรอคะคิดเหมือนกันกับพี่แจนนั่นแหละค่ะและดูเหมือนว่าตัวพ่อคลั่งรักเขาน่าจะคิดถึงสาวขุยอันแน่ๆช่วงนี้เห็นแวะเวียนไปในไลฟ์ของเธอบ่อยๆที่ก่อนหน้านี้ในไลฟ์สดของสาวขุยอันช่วงที่เธอไปหยิบชุดนอนมาแล้วบอกกับแฟนๆว่ามีแค่ชุดสีนี้พี่เน็กก็เข้ามาพิมพ์ว่าจ้ะด้านสาวขุยอันก็เขินมากเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียวแบบนี้แปลว่าอะไรคะท่านผู้ชมมันเหมือนเป็นคำยอดฮิตของพ่อบ้านใจกล้าพูดเวลาโดนบ่นหรือเปล่านะเหมือนกับว่าหลังไมค์ขุยอันก็ชอบบ่นพี่เน็กก็จ้ะจ้ะจ้ะอย่างเดียวแล้วเมื่อเข้าวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาเน็กชาลีได้ไลฟ์สดในช่องของก้าวไอโรสาวขุยอันก็เข้ามาดูและพิมพ์คอมเมนต์จ้ะเน็กชาลีก็ตอบกลับว่าจ้ะจ้ะแบบรัวๆ
จ้ะจ้ะจ้ะอืม
ตัวพ่อคลั่งรักเก็บอาการหน่อยนะคะตอนนี้แฟนๆรู้หมดแล้วล่ะค่ะว่ากำลังจีบน้องขุยอันอยู่ก็เป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเชียร์เยอะมากแต่พอมีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชื่นใจทีไรก็จะมีด้อมผีออกอาละวาดมาขัดขวางทุกครั้งแอดก็ขอปูเสื่อรอค่ะถ้าเขาเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ชาวด้อมคงได้เห็นอะไรสนุกๆแน่